เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับ วันนี้ก็ 31 แล้วนะเพื่อนๆนะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่หลายๆคนแล้วก็ทุกๆคนรอคอยนะครับสำหรับวันที่1นะฮะใครที่นะครับจะนะฮะ ซื้อนักเตะนะครับเก็งกำไรนะช่วงวันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าตัวไหนน่าเก็งกำไรบ้างแล้วก็นะครับใครที่จะซื้อนักเตะเสริมทีมนะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับบอกเลยว่าพรุ่งนี้ราคาเนี่ยเรียกว่าลงแน่นอนนะลงน่าจะลงทุกตัวนะครับถามว่ามีเหตุปัจจัยอะไรบ้างเนี่ยนะเดี๋ยวพาไปรับชมแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับเพื่อนๆนะฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับนี่เลยครับผมนะ Power Pay Powerful Payment นะครับก็สามารถเติมเกม FCMOBILE เนี่ยราคาถูกได้เลยนะครับก็แพ็คต่างๆเนี่ยสามารถทักไปเติมได้เลยนะปลอดภัยและ refund นะร้านกดเอง 100% แล้วก็เติมไวด้วยเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของนะครับ ถามว่าทำไมถึงซื้อนักเตะเสริมทีมพวกนี้ดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ต่อเวลาพิเศษนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะรอนี้อยู่ใครรอต่อเวลาพิเศษอยู่บ้างครับใครที่รอ อันนี้เลยนะรอแลกเปลี่ยน 6,000 แต้มนะครับฝากกดหนึ่งหน่อยเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้จะได้ตัวอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแลกเลยนะครับส่วนเรื่องของราคาก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะยังไงก็ถูกแน่นอนนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 5,000 นะ800 แต้มแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเก็บแต้มเพิ่มก็ แลกตัวหนึ่งก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับพอมีตัว 97 เนาะมีกิลิตซันชายอยู่นะเป็นตัวซื้อขายไม่ได้เดี๋ยวมาแลกนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับอีเวนต์จะ reset ใน 42 วันนะครับเท่ากับว่าตรงนี้เพื่อนๆนะใครที่นะครับแต้มเรียกว่าพอจะเก็บไว้นะผมแนะนำให้เก็บนะครับเท่ากับว่าเราแลกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ย refresh วันที่1เนาะแล้วนะครับในแต้มเนี่ยก็จะสามารถแลกได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้แลกเลยนะใครที่ยังไม่ได้แลกเลยนะครับแล้วถ้าคิดว่าน่าจะเก็บแต้มทันนะวันนี้คุณเปิดไปเลย 6,000 นะครับพรุ่งนี้ reset มาใช่ไหมเดี๋ยวเก็บอีกเก็บใหม่นะครับมาเปิดอีกหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวอีกกิจ รีอีกรอบหนึ่งนะก็เปิดได้อีกรอบหนึ่งก็เท่ากับว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดนะตรงนี้นะฮะจะได้3รอบแต่ถ้าใครที่เปิดแล้วแบบผมเนี่ยก็จะได้อีก2รอบนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ไปลุ้นกันวันที่1นะครับบอกเลยว่านะครับตรงนี้เดี๋ยวมีนักเตะใหม่ด้วยนะนักเตะใหม่ก็จะ refresh เข้ามานะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะ101จะมีอะไรนะครับมี R9 หรือเปล่านะถ้าเกิด R9 เข้าตรงนี้นะทุกคนนะ บอกเลยนะครับว่า R9 ตัว101เนี่ยโอ้โหราคาน่าจะลง น่าจะอยู่ประมาณถ้าเกิดสมมติว่าเข้านะถ้าเข้า น่าจะอยู่ประมาณผมว่าอาจจะเหลือประมาณ800 700น่าจะลงมาได้ถึงประมาณ800นะผมคิดว่านะเดี๋ยวค่อยไปซื้อนักเตะเสริมทีมเนาะนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้นะตัว101อย่างเช่นโลดี้หรือว่า ตัว วอลเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอช้อนไว้รอซื้อพวกนี้นะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยหลายๆคนนะครับเปิดมา70%นะครับจะเป็นการขายทำกำไรนะส่วน130เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการเอาไปเสริมทีมตัวเองเนาะเผื่อว่าได้ตัวที่ดีแล้วก็ตัวที่อยากเล่นนะแล้วก็ช่วงนี้ก็กิจกรรมแล้วมีแจกมาเคด้วยนะครับ ก็ไว้ตีเล่นไว้ตีลองเอาไว้เล่นกันได้เลยนะครับตัวไหนที่ ได้จากกิจกรรมเปิดตรง แลกเปลี่ยนมาเมื่อกี้นะแลกพิเศษต่อเวลาพิเศษเนี่ยถ้าลองเล่นแล้วไม่เข้ามือเราตีสักม่วงก็ได้นะทุกคนนะแนะนำว่าตีม่วงกำลังดีนะครับลองเล่นไม่เข้ามือปุ๊บนะขายนะครับเราจะได้เปลืองมัดเคไม่เยอะนะครับแล้วก็ ขายต่อได้เนาะนะครับอีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะอีกหนึ่งตัวที่อยากจะให้เพื่อนๆนะใครที่มีงบนะครับอยากจะเก็งกำไรแต่ว่าตัวนี้ถือนานหน่อยนะ อาจจะต้องถือนานประมาณเกือบเดือนเลยนะทุกคนนะกว่าราคาจะขึ้นนะครับ สำหรับกาก้านะครับผมนะกาก้าตัวนี้นะครับเข้ามาวันแรกๆเนี่ยอยู่ประมาณ 100M เนาะตอนนี้นะครับราคาเนี่ยเรียกว่าร่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ 48M นะครับถามว่า 48M จะลงไปกว่านี้ไหมผมว่านะครับ แนวโน้มตลาดนะทุกคนนะถ้าพูดถึงแนวโน้มตลาดเนี่ยนะครับ เห็นไหมจาก126เหลือมา50นะฮะลงเกินครึ่งแล้วนะครับคิดว่าน่าจะไม่ลงไปกว่า48นะครับหรืออาจจะอยู่ประมาณไม่เกิน46คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะใครที่จะซื้อนะครับกาก้าเนี่ย ก็อาจจะซื้อวันนี้หรือจะรอดูพรุ่งนี้ก็ได้นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่อะ ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะถ้าเกิดใครที่ไม่ปลดพาร์ทนะครับก็คือกดปกติเล่นปกติทุกวันจะได้เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานอยู่ที่50มั้ง50กว่าๆนะผมก็ไม่ได้ซื้อนะผมก็ เห็นอยู่99นะผมก็ขายดีไหมไม่ขายดีกว่านะหรือว่า จะรอช้อนนะเนี่ยนะ48 7เนี่ยเห็นไหมคนขายเริ่มน้อยแล้วทุกคนนะมีคนตั้งอยู่เนี่ย48นะครับหรือใครจะรอก็ได้อะเผื่อลง47นะครับ ซื้อไว้เก็งกำไรได้ถามว่าขึ้นถ้าขึ้นเยอะไหมนะครับ ความคิดของผมนะถ้าขึ้นมาอาจจะอยู่ที่เกือบเท่าตัวเลยนะครับ 80M น่าจะได้หรือว่าต่ำๆเลยก็70นะยังไงก็กำไรแน่นอนแต่ว่ามันต้องถือยาวนะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเสริมทีมเนาะแล้วก็เรื่องของเม็ดนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีมัดเคก็เอาไปตีขายได้เนาะเม็ดแดงอยู่ที่161นะครับเนี่ยเห็นไหม162ราคาต่างกันเยอะนะเม็ดขาวกับเม็ดแดงนะครับใครที่อยากเรียกว่าอยากขายเลยก็ลองไปตีเม็ดดูนะเม็ดม่วงก็98นะครับเม็ดม่วง98ก็มีคนซื้ออยู่นะแต่ว่าเม็ดขาวเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรมากแค่คุณซื้อแล้วคุณถือไว้รอนะทำกำไรนะครับก็อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่าในส่วนของ pass เนี่ยก็เพิ่งเข้ามาเนาะนะครับก็น่าจะต้องสักพักแหละรอ ทุกคนกดพาร์ทกันจนหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวนักเตะก็มาทำกำไรได้นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ จะนะครับเก็งกำไรนะครับต่อมานะครับตัวที่จะเข้าใน Hall of Legends พวกนี้เนาะนะครับ สำหรับใครที่เล่นทีม A ไปแล้วนั้นเพื่อนนะในส่วนของ Collection นะครับทีม B รอก่อนนะทีม B ยังไม่ปลดนะครับทีม B เนี่ยปลดวันที่8สิงหานะพรุ่งนี้วันที่1นะครับหลายคนถามผมว่าพี่ ผมยังไม่ได้กดเนี่ยทีม A เลยนะครับมือผมยังไม่ได้กดรับทีม A เลยนะเพราะยังหาไม่เจอตัวที่อยากได้นะครับถามว่า ทันไหมทันนะครับเพราะว่าพวกนี้ทีม B ยังไม่เข้านะแต่นักเตะที่จะเข้านะครับนั่นก็คือนะนักเตะชุด A อันนี้คือชุด A นะทุกคนนะ ชุด A ที่เข้ามาแล้วก็จะมีใครครับมีอาร์ไนเนาะแล้วก็มีใครเบอร์แคมป์นะ แล้วก็มีในส่วนของไลกาดนะครับแล้วก็การินชาเนาะ นะครับอันนี้ใครอะชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ ปีเตอร์เช็คนะที่เข้ามานะครับส่วนพรุ่งนี้นะตัวที่จะเข้านะครับอันเนี้ยคิดว่าเข้าแน่นอนก็คือนะ101นะครับ คาร์ลอสโรเบโตนะใครที่อยากได้นะครับเอาไปเสริมตำแหน่งเนี่ยนะครับบางทีแบบพี่ผมจะซื้อวอลเกอร์ดีไหมหรือจะเพิ่ม101นะไปเอาตัวนี้เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่า เท่าที่เคยเล่นมาเก่งอยู่นะครับแต่ราคาอาจจะแรงหน่อยนะแรกๆนะครับ ผมเคยเล่นตัวเนี้ยที่เป็น OVR 96 ผมว่ามันเก่งอยู่นะแล้วก็กระโดดข้ามมา101เลยนะ ก็เรียกว่าน่าสนใจนะครับตัวต่อมานะครับบูทกัตเนาะนะครับตัวเนี้ย ของเดิมเป็น ST เดี๋ยวต้องดูเท้านะพวกนี้ว่าเท้า 45 หรือว่า 55 นะครับแต่มาตำแหน่ง CF 101นะก็ใครที่ชอบเล่นนะครับ False Nine เนาะหรือว่าจะไปยืน ST เนี่ย นะครับใครที่เคยเล่นตัวเก่าตัวเดิมแล้วชอบนะเข้ามือก็อาจจะรอจัดได้นะครับเนาะ ส่วนนะครับ นี่เลยครับผมนะปีกของเรานะครับ RW 100นะกับจอร์จเบสนะครับใครที่เป็นแฟนแมนยูบอกเลยว่าต้องจัดแล้วนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะจัดดีหรือเปล่าอาจจะต้องรอสัก2อาทิตย์ถ้าใครที่เล่นจริงๆนะหรือว่าเปิดมานะครับโดยปกติเนี่ยจอร์จเบสเนี่ยเล่นได้เลยนะครับก็เรียกว่าผิวเลยนะด้านขวานะครับก็เป็น นักเตะ OVR 100นะอีกหนึ่งตัวนะที่เรียกว่า ดีนะครับดีเลยนะฮะ แถวล่างก็จะมีนะ LW 99นะครับอันนี้เป็น Ribery เนาะนะครับ Ribery ใครที่เล่นร่าง97แล้วเข้ามือก็อาจจะรออัพมาเป็นร่าง99ก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของซัมบอต้านะมา99 LB นะครับแต่ซัมบอต้าเนี่ยต้องบอกนะว่า อาจจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แล้วก็คู่แข่งในส่วนของ LB ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น เตโอเฮอร์นันเดสนะแล้วก็ใครอะกิมาโดอย่างเงี้ยนะครับตัว เรียกว่าตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะใครที่แบบถ้าไม่ชอบสายดักบอลก็ไปเล่น2ตัวนั้นนะครับหรือว่าใครที่แบบอยากได้ OVR 99 แล้วก็ ดักบอลดีๆนะตัวนี้ก็ได้ครับเนาะก็ยืนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสำหรับ นี่ฮะ LB นะที่จะเข้าพวกนี้นะครับตัวที่จะเข้าก็น่าจะประมาณนี้นะส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเนี่ยคิดว่า น่าจะยังไม่มีอะไรเข้าใหม่นะทุกคนนะน่าจะยังไม่มีอะไรเข้าใหม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับ Icon Chronicle เนาะอันนี้ก็น่าจะเก็บหลายๆคนน่าจะเก็บกันจนถึงได้ตอเลแล้วใช่ไหมผมก็ไปเก็บนะสตีเวนเจอราร์ดนะครับนี่ ได้ครบเรียบร้อยแล้วก็ตอเลครบเรียบร้อยนะครับบางคนบอกว่าโอ้พี่ขอบคุณตอเลกับเจอราร์ดมากนะครับเอาไปแลกแต้มเรียบร้อยแล้วได้มาบางคนได้800บางคนได้1,000นะสำหรับแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับใครไม่ได้ใช้ก็เอาไปแลกก็ได้ถามว่าตอเลตัวนี้ดีไหมเก่งไหมน่าเล่นไหมนะครับ ถ้าคุณมีงบจำกัดแล้วต้องการเสริมตำแหน่งอื่นอย่างเช่นอยากได้กลางกุลิตอะไรประมาณเนี้ย ก็เล่นร่างนี้ก็ได้นะจะได้ไม่ต้องไปซื้อตัว98นะครับถามว่า stat ต่างกันไหมก็นิดนึงนะครับ stat ต่างนิดนึงแต่เล่นได้ครับผมแล้วก็เจอหลาดนะครับเป็นยังไงบ้างเจอหลาดนะครับหลายคนบอกว่าเล่นดีเลยนะครับเอาไปลง ในส่วนของHead to Head นะเนี่ยตัวเจอหลาดร่างนี้ดีนะ98นะก็ถือว่า stat โดยรวมถือว่าเล่นได้เลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ต่อมานะต่อมาที่จะปลดเนาะก็จะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแลมพาร์ดตัวนี้เนาะ แลมพาร์ดตัวนี้เป็น97นะเพื่อนๆนะก็ นี่ฮะ stat เป็นยังไงบ้าง ผมว่า ไปเล่นเจอหลาร์ดดีกว่านะ <laughs> จะเล่นแลมพาร์ดแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าแฟนเชลซีนะเขาชอบกันเยอะนะเพราะว่าแลมพาร์ดนี่ก็คือแบบ the best เลยนะของเชลซีนะช่วงนั้นนะครับสำหรับตำแหน่ง CM เนาะก็ไปจัดกันได้แล้วก็มีชุดมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ รอบนี้นะใครที่นะครับเก็บนะไอคอน Chronicle เนาะเราก็จะได้ตรงนี้ครับผม4แล้วนะแล้วก็ดูโฆษณาก็เป็น5อันต่อวันนะก็ทำให้การเก็บเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวปลดจากแลมพาร์ดไม่รู้จะเป็นใครต่อนะก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะกิจกรรมนี้ก็ยังอยู่กับเราอีกเรียกว่ายาวๆนะทุกคนนะ ยังไม่ไปไหนนะครับก็มาสามารถเก็บได้นี่แล้วก็ ตรงนี้ผมใกล้ครบแล้วนะทุกคนนะนะครับ กดรับก่อนได้อะไรเอ่ยปึ๊บนะ80ไม่มีหน้าเลย นะได้80มาแล้วก็นะครับอันนี้ต้องเก็บเพิ่มนะ ใช้พลังงาน100โอ้ยอีกนานอยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็มีกิจกรรมนะครับที่เรา ได้เล่นได้เก็บกันเนาะนะครับส่วนซันชายเนี่ยผมว่าน่าจะหมดแล้วนะใกล้หมดแล้วนะครับ ใครที่ยังเก็บไม่ครบก็ไปเก็บกันด้วยนะครับเพราะว่าสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนนักเตะได้เนาะของผมก็นะครับ ซื้อใกล้หมดละ นะครับผมก็น่าจะผมคิดว่าน่าจะหมด วันพุธนี้แหละนะครับนะวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้ก็วันพุธแล้วนะทุกคนนะพรุ่งนี้พฤหัสเนาะนะครับ เนี่ยก็น่าจะใกล้หมดแล้วนะเพราะว่า แต้มผมเก็บไม่ทันผมก็เลยไปแลกตัว นะครับ นี่หรือใครจะเก็บ1,000ไหมแต่เนี่ยซื้อขายได้นะผมเก็บไม่ทันนะผมไปเปิดตัว200นะ อันนี้เหลือ250เนาะนะครับเดี๋ยวแต้มที่เหลือก็คงแลกอันนี้แหละ250แต้มนะครับเผื่อว่า ได้ตัวแบบ96ขึ้นไง96ก็ไปสามารถไปแลกเปลี่ยนได้นะไปแลกเปลี่ยนเป็นแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ แล้วก็ส่วนแพ็คนะครับแพ็ควันนี้ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะที่น่าสนใจนะก็น่าจะเป็น R9 แหละนะครับใครจะหา R9 ก็นะครับแลกเปลี่ยนหรือว่าหาจาก กิจกรรมนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวเข้าเพิ่มเนี่ย R9 ก็เลทในการออกจะยากขึ้นเนาะนะครับ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวพาไปดู R9 สักนิดนึงแล้วกันนะว่าราคาเท่าไหร่แล้วนะครับR9 การติดตามนะครับ เอา R9 ผมไปไหนแล้วล่ะ นี่ผมไม่ได้ติดตาม R9 ไว้เลยเนี่ย นะครับ ST เลยนะน่าจะขึ้นโนหนึ่งเลยนะตัวแรกนะครับตัวนี้ เรียกว่าโนหนึ่งอ่ะเห็นไหมวันนี้เหลือ800กว่าล้านแล้วทุกคนนะ พรุ่งนี้อาจจะลงไปกว่านี้อีกนะครับใครที่ หาเงินนะเตรียมซื้อได้นะครับ เม็ดเขียวเท่าไหร่โอ้ยไม่มีใครขายเลยอะนะครับ อุ้ยเม็ดม่วง1,000ผมว่ารอก่อนใจเย็นๆอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้เล่นกันนะ R9 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ใครที่เล่นร่าง97มานะครับ ก็เรียกว่า น่าจะเล่นร่างนี้ไม่ยากแล้วก็ร่างนี้เก่งกว่า97นะครับผมเนาะแล้วก็ใครนะครับที่อยากเล่น R9 นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินเยอะไม่อยากแบบว่าพลาดนะครับผมแนะนำว่าคุณไปซื้อตัว97นะฮะเม็ดแดงเล่นก่อนนะครับ ไปซื้อ97เม็ดแดงเล่นก่อน เม็ดแดงตอนนี้เหลือเท่าไหร่หรือจะเม็ดม่วงก็ได้เม็ดม่วงผมเม็ดม่วงเม็ดแดงเท่ากันเลยทุกคน นะครับ190กว่าเนี่ยไปซื้อเม็ดแดงนะซื้อเม็ดแดงไปเลยครับถ้าราคาเนี้ยนะหรือจะเอาสุดก็เม็ดส้มไปเลยนะครับเพิ่มอีกกี่ M เนี่ยเพิ่มอีก 50M นะครับได้ส้มเลยผมว่าซื้อส้มก็ได้247แต่อย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวซื้อพรุ่งนี้นะครับซื้อไปลองเล่นก่อนเฮ้ยถ้าเข้ามือค่อยไปซื้อ R9 ตัว101ถ้าไม่เข้านะครับก็จะได้ไปซื้อตัวอื่นนะครับจะได้ไม่ต้องมาซื้อ R9 เพราะว่า R9 เนี่ยเก่งนะฮะแต่ถ้าคนเล่นไม่เข้ามือก็คือไม่เข้ามือจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าซื้อตัวถูกเล่นก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะๆนะไม่ต้องไปเสีย 800M นะพอเล่นแบบโอ้โหพยายามทนเล่นซื้อมาแพงนะครับเล่นไปเล่นมาเท่ไม่เข้ามือจะขายทิ้งราคาตกอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็หวังว่า น่าจะช่วยเพื่อนๆนะพอนะครับเสริมทีมแล้วหรือว่าจะเป็นการนะครับนำเงินเนี่ยไปซื้อนักเตะเก็งกำไรได้เนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม